สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมและรายการรู้เรื่องสื่อเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะได้ทราบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสนับสนุน ผู้บริโภคในการเปลี่ยนผ่านอย่างไรไปติดตามกันครับ ในการเปลี่ยนระบบโทรทัศน์แม้ในภาพรวม จะทำให้ประชาชนได้รับโทรทัศน์ที่มีมาตรฐานดีขึ้น แต่ก็ส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมากครับ กสทช.จึงเตรียมแผนสนับสนุนโดยมีนโยบายในการแจกคูปอง เพื่อเป็นส่วนลดในการซื้อเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องแปลงสัญญาณระบบดิจิตอล นอกจากนี้สถานีโทรทัศน์จะต้องส่งสัญญาณทั้งสองระบบ ควบคู่กันไประยะหนึ่งเพื่อให้เวลาประชาชนปรับตัว ได้รู้ถึงการสนับสนุนผู้บริโภคและการรองรับที่เกี่ยวข้อง สำหรับการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิตอลกันแล้วนะครับ สำหรับรายการรู้เรื่องสื่อหมดเวลาลงแล้ว วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ